เลเยอร์ที่ 2 แบบแยกอามิส หรือเครื่องล่อใจ หรือกิเลส แบ่งได้ 6 ประเภท 1. สุขเวทนามีอามิส เช่น สุขจากกามคุณ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสต่างๆ เช่น สุขเพราะได้รับคำชม 2. สุขเวทนาไม่มีอามิส เช่น สุขจากฌาน สมาธิ ไม่ได้มีกิเลสมาเกี่ยวข้อง 3. ทุกขเวทนามีอามิส เช่น ทุกข์เพราะเห็นคอมเมนต์ตำหนิ 4. ทุกขเวทนาไม่มีอามิส เช่น ทุกข์จากการปฏิบัติหนักหน่วง ไม่ได้มีกิเลสมาเกี่ยวข้อง 5. อทุกขมสุขเวทนามีอามิส เช่น ความเฉยๆจากการกินของอร่อย 6. อทุกขมสุขเวทนาไม่มีอามิส เช่น ความเฉยๆจากอุเบกขาในฌาน ไม่ได้มีกิเลสมาเกี่ยวข้อง เลเยอร์ที่ 3 แบบการพิจารณาภายใน ภายนอก การเกิด การเสื่อม แบ่งได้ 6 ประเภท 1. ภายใน หรือเวทนาที่เกิดขึ้นในตนเอง เช่น เรานั่งนานแล้วปวดขา 2. ภายนอก หรือเวทนาที่เกิดขึ้นในผู้อื่น เช่น เห็นแฟนกินอาหารอร่อย เราก็มีความสุขด้วย 3. ทั้งภายในและภายนอก เช่น กินอาหารกับแฟนแล้วมีความสุขกันทั้งคู่ 4. เห็นความเกิดขึ้นของเวทนา เช่น พอเปิดเพลงฟังแล้วความสุขเกิดขึ้น ก็รู้ว่าความสุขเกิดขึ้นแล้ว 5. เห็นความเสื่อมไปของเวทนา เช่น พอเพลงจบไป ก็รู้ว่าความสุขดับไปแล้ว 6. เห็นทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป เช่น นั่งสมาธิแล้วปวดขาแล้วหายไป ก็รู้ว่าเกิดแล้วดับไป เมื่อรวบรวมจำนวนประเภทของทุกเลเยอร์ มาคูณกันก็ได้เป็น 108 ประเภทของเวทนา